เนี่ยมันจึงสิแซ่บ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปาย มื้อนี้ก็สิพาทุกคนมากินขนมจีนน้ำเงี้ยวเด้อค่ะ มื้อนี้เฮาก็สิมากินขนมจีนคลายร้อนเนาะ อากาศร้อนแฮงหลายอยู่ลำปางเนาะ มื้อนี้ก็สิมาซาวแท็กเว้าภาษาอีสานบ้านเฮาดีกว่าเนาะ มื้อนี้เนาะ ภาษาเหนือก็เว้าบ่เป็นดอก ก็สิพาทุกคนมากินขนมจีน อันบ้านเฮาเอิ้นข้าวปุ้นเนาะ แล้วก็สิมีถั่วงอก ขนมจีน ข้าวปุ้น ก็สิมีกระเทียมเจียว แล้วก็เป็นพวกหอม อันตัวไฮไลท์ของเฮาก็สิเป็นอันนี้เนาะ ขนมจีนน้ำเงี้ยวเนี่ยค่ะ แม่เฮ็ดให้มื้อนี้ก็คือว่าเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวหมูสับ กินง่ายๆ มื้อนี้ก็สิใส่ขนมจีนลงไปก่อน ใส่ข้าวปุ้นลงไปก่อนเนาะ เฮาก็สิมีกับแกล้มนำ กับแกล้มก็เป็นผัก ผักก็สิเป็นแตงกับบักเขือ บักเขือที่เขาเอามาใส่อันนั้นน่ะนะ น้ำพริกกะปิอะ บักเขือ เขาเอิ้นบักเขืออิหยัง บักเขือเข่ง เฮาก็สิเทน้ำเงี้ยวลงไปเด้อ โอ้ ลำปางร้อนหลายจ้ะ พ่อแม่พี่น้อง ร้อนอีหลีมื้อนี้ ร้อนกะด้อกะเดื้อ ร้อนได้ร้อนดี บัดฮอดยามหนาวก็หนาวอีหลีเด้ ลำปางนี่ โอ้ย คือเป็นตาแซ่บแท้ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ซดน้ำก่อนเด้อ ลองซดน้ำก่อน เข้มข้นอีหลีแหม โอ้ย แซ่บหลาย มากินนำกันเด้อ ก็สิใส่ถั่วงอกตรงนี้ อันแม่ใส่เลือดนำเด้อ อันนั้นสิเป็นเลือดหมูอะค่ะทุกคน เนี่ย พ่อแม่พี่น้อง มันเป็นเลือดหมู ใส่หมูสับ แต่ว่าถ้าเฮ็ดใส่อันกระดูกหมูอะ แฮ่งสิแซ่บกว่านี้เด้ ส่ำนี้ก็ว่าแซ่บแล้ว ถ้าใส่กระดูกหมูก็แฮ่งสิแซ่บไปอีกเนาะ ก็สิโรยกระเทียมเจียวลงไป ต้นหอม โอ้ย คือหอมแท้เนาะ หอมอีหลี ใส่บักแตง บักแตงเราก็สิใส่ลงไปตรงนี้ เพิ่มความงามซื่อๆ ดอกเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เป็นจั่งใดกันน้อ ช่วงนี้หยุดงานกันบ่ นี่ก็หยุดงานเด้อ ขอใส่มือดีกว่าเนาะ สิได้แบบแซ่บๆ ช่วงนี้ก็หยุดงานเนาะ ก็อยู่บ้านกันไปเนาะ พ่อแม่พี่น้อง อะ ขนมจีน แม่เพิ่นมักเฮ็ดกับข้าวเนาะ กับข้าวเหนือ ถ้ามาเหนือก็ต้องกินนี่แหละ ขนมจีนน้ำเงี้ยว แล้วก็ข้าวซอย บ้านเราก็สิเอิ้นข้าวปุ้นน่ะเนาะ สมัยเป็นเด็กน้อยเนาะ อยู่บ้านน่ะก็สิมีข้าวปุ้น อันแม่ใหญ่รถเข็นข้าวปุ้นมาขายแบบลูกชิ้นนึ่งข้าวปุ้นประมาณเนี้ย แต่ก่อนบาทหนึ่ง 2 บาท ขายเป็นถ้วยเนาะ แล้วก็เข็นรถมาขายอยู่นำหมู่บ้านน่ะเนาะ เราก็เรียกเมือเอา แม่ใหญ่เป๊กๆ เอิ้นแม่ใหญ่เป๊กๆ ลาวอยู่คนละหมู่บ้าน ลาวก็มาเข็นมาขายในหมู่บ้านข้อยเนาะ แต่ก่อนเป็นเด็กน้อย แซ่บหลาย แล้วก็สิมีขนมจีน แล้วก็สิมีหมี่ซั่ว เขาเอิ้นหมี่ซั่ว อันน้ำหมี่อะนะ กินคำใหญ่ๆ คือจั่งคือเจ้าเบิ่งเนาะ คำน้อยหลายมันบ่แซ่บเขาว่า ต้องกินคำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆ มันจึ่งสิแซ่บ อยู่บ้านผู้เดียวก็เหงาอะ ซดน้ำมันเบิ่งดู โอ้ย ฝนก็สิตกบ่เหรอ กินหมดบ่น้อ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย มื้อนี้หมานเด้ หมานหยังฮู้บ่ หมานได้กินขนมจีนน้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยวเด้อพ่อแม่พี่น้อง น้ำเงี้ยว ช่วงนี้บ่ได้แล่นรถเด้ อยู่บ้าน อยู่บ้านกะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เฮ็ดกระจุกกระจิกไปเรื่อยๆ เพราะว่ารถมันแล่นบ่ได้ รถมันหยุดเนาะ มื้อนี้เราก็เลยมาเฮ็ดเป็นคลิปแบบนั่งกินเว้ากัน เราบ่ได้เว้ากันโดนเนาะ บ่ค่อยได้ยินเสียงเลยปะเนี่ย เพราะว่าช่วงนี้บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปแบบว่าถ่ายหน้าหรือว่าถ่ายตัวเจ้าของเนาะ เพราะว่าคิดว่าเจ้าของอ้วนขึ้นหลายตั้งแต่หยุดงานมานี่ ตั้งแต่โควิดเนาะ หยุดงานมาก็อ้วนตลอดว่าซั้น ผู้ใดเห็นก็ทักว่า คืออ้วนแท้ ไปกินหยังมา ตอนผอมน่ะเนาะ เขาก็บอกว่า ไปเฮ็ดหยังมาคือผอมแท้ บ่กินข้าวแท้ บัดพออ้วนก็ว่า ไปเฮ็ดหยังมา กินหยังคืออ้วนแท้ เออเนาะ เราก็งงคือกันเนาะ อ้วนหลายก็บ่ดี ผอมหลายก็บ่ดี <laughs> เกี่ยวกันบ่ บ่เกี่ยวกันดอกเนาะ มันอยู่กับความมั่นใจของคนเราว่าสิมั่นใจบ่ แต่นี่ก็บ่ค่อยเริ่มมั่นใจแล้ว เพราะว่าอ้วนแฮงหลาย ลงคาง ลงแขน ลงขาหมดละ ถ้าแม่นบ้านเราอะเนาะ ใช้มือเนาะมันสิแซ่บ ถ้าใช้ช้อน เบิ่งติล่ะ ตักมันก็เหี่ย ตักมันก็เหี่ยเนาะ กินผู้เดียวใช้มือเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่ากินกับผู้อื่นก็ใช้ช้อน ใช้ส้อม แม่นบ่ ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปเที่ยวไสเลย อยู่แต่บ้าน เฮ็ดงานก็บ่ได้ งานก็บ่มีให้เฮ็ด อย่าโฟกัสกรามเด้ กรามมันใหญ่ มันบ่ได้แม่นกรามน้อยๆ กรามมันใหญ่ เพราะเราเริ่มแบบ เบิ่งติล่ะ เบิ่งคาง คางเริ่มหยดละ เอาบักเขือมา แซ่บอีหลีอะ ขนมจีนน้ำเงี้ยวมันก็สิมีเลือดหมู เลือดไก่ บักเขือเทศ แต่ว่าอันเครื่องผสมเราก็บ่รู้คือกันว่าเป็นจั่งใด เราก็เฮ็ดบ่เป็น อันเรื่องเฮ็ดกับข้าวนี่บ่ถนัดปานใด แต่ว่าอันเรื่องกินนี่ถนัดแฮงหลาย <laughs> มีคนขอมาหลายโพด เฮ็ดคลิปกินแหน่ เราสิเฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะ เราก็เฮ็ดบ่เป็น เราบ่เคยเฮ็ด ส่วนมากเราสิเฮ็ดแบบว่า คลิปเป็น vlog แบบไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ คาเฟ แบบเฮ็ด แบบตัดแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แต่มานี่เราสิบ่ตัดเลยเด้ เราสิแบบคลิปยาวๆไปเลย แล้วก็นั่งกินเว้ากับทุกคนเนี่ย เว้ากับพ่อแม่พี่น้องนี่ล่ะ เอาใจ FC แหน่ ถั่วงอกยังบ่กินเลย มื้อนี้เราบ่ต้องห่วงสวยนะคะ เราสิกินแบบ กินคือเจ้าเนาะ กินแบบว่าคำใหญ่ๆ จั่งซี้เนาะ เนี่ย กินคำใหญ่ๆ เพื่อสิเกิดเนาะ บักแตง อันผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่เผ็ดเด้อ ผู้ใดบ่มักเผ็ดก็บอกเพิ่นว่าอย่าใส่เผ็ดเด้อ บางเทื่อแบบ น้ำพริกน้ำเงี้ยวมันสิเผ็ดแม่นบ่ล่ะ แต่ว่านี่กินก็เผ็ดอยู่เดะ ใกล้สิหมดแล้วพ่อแม่พี่น้อง ฝนก็สิตก ลำปางนี่ฝนตกดีหลาย บัดยามหนาวนี่คือแบบหนาวแรง หนาวแบบ 10 11 องศา หนาวจนแบบว่าบ่อยากไปไสอะนะ ตอนเฮ็ดงานอยู่แบบ บ่อยากลุกออกไปเฮ็ดงานเลย อยากนอนแบบ นอนห่มผ้า สิหมดแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง โอ๊ย แซ่บ บักแตงก็สิหมดแล้ว บักแตงยังเบิ่งเฟืองบักใหญ่หนึ่ง คิดฮอดบ้าน อยากขี่รถเมือบ้านเองอีกล่ะ ยาก็บ่ได้ฉีด งานก็บ่ได้เฮ็ด โอ้ย ชีวิตเนาะ <laughs> กินไปนำจ่มไปนำ บอกแม่ใหญ่บอก กินไปนำจ่มไปนำแม่ใหญ่ โอ้ย แม่ใหญ่อยู่ไส กับข้าวเหนือก็แซ่บอยู่เดะ ถามว่ากินบ่ บ่ <laughs> ถามว่ากินเป็นบ่ เฮ้อ กินบ่เป็น เมียเพิ่นก็บังคับให้กินอยู่เดะ แต่ว่าเราก็เฮ็ดจั่งใดเรากินบ่เป็น เรากินเป็นแต่แบบตำบักหุ่งซี้เนาะ เราถนัดตำบักหุ่งมากมาก บางเทื่อเราก็ตำบักหุ่ง สิหมดแล้วเด้พ่อแม่พี่น้อง อันกินคือเด็กน้อยอะเนาะ สมัยตอนเด็กน้อยเราใช้มือจั่งซี้ กินข้าวติดมือแม่ก็ว่า มึงกินจั่งใดข้าวติดมือว่าซั้น <laughs> เว้าแล้วก็อยากเป็นเด็กน้อยอะ บ่อยากเป็นผู้ใหญ่แล้ว เป็นผู้ใหญ่มันเมื่อยหลาย เป็นเด็กน้อยบ่ต้องเฮ็ดหยัง สบาย แม่นบ่ฮึ <laughs> เราก็เว้าไปจั่งซั้นล่ะ โอ๊ย แซ่บหลายพ่อแม่พี่น้อง สัก 15 นาทีพอเนาะ หมู่ก็บ่มีแหม สิไปเล่นกับหมู่ก็บ่ได้ไป สิพาไปเบิ่งพระอาทิตย์ตกดินไปบ่ ไผอยากไปคอมเมนต์ได้เด้อ สิพาไปเบิ่งพระอาทิตย์ตกดินอยู่แม่เมาะ ไปหานั่งกินอิหยังอยู่แม่เมาะดีกว่า ไปเบิ่งแบบพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็ไปนั่งกินนู่นกินนี่อยู่ชมวิวไปเนาะ สวย มันเป็นเหมืองอะเนาะ เป็นเหมืองแบบขุดหินขุดหยังประมาณนี้ อยากให้เฮ็ดคลิปหยังก็บอกเด้อพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องป้องปาย แม่นบ่เหรอ บ้านข้อยมันบ่มีพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะ หรือว่ามีอยู่บ่วะ พ่อแม่พี่น้องป้องปาย ไทบ้านก็ต้องเป็นไทบ้านแถวนครพนมบ่ อุดร ทางนั้นบ่เหรอ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย บ้านข้อยมีบ่เหรอ อุบลมีบ่ มีก็บอกกัน <laughs> โอ้ย แซ่บหลายพ่อแม่พี่น้อง ตับ แม่นตับเลือด ถั่วงอกแบบไหน แม่แล้วก็เฮ็ดแซ่บอีหลี หมดแล้ว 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 กินหมดนี้แล้วก็สิไปเฮ็ดเวียกต่อกันเด้อ ค่อยมาเจอกันคลิปใหม่ ถ้ามักคลิปกินเนี่ยก็บอกกัน ก็เม้นบอกกันได้ว่ามันโอเคบ่ ก็สิพามานั่งกินเรื่อยๆ ไปกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่เด้อ คิดฮอดกันบ้างก็ได้เด้อ กดติดตามหลายๆ แหน่ สิได้เฮ็ดคลิป สิได้บ่เหงา สิได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ มักคลิปกินก็เม้นคลิปกิน มักคลิปเที่ยวก็บอกคลิปเที่ยว สิพาไปเฮ็ดทุกอย่างหมดแหละ พาไปไสก็ไปเลย ไปหมดแหละช่วงเนี้ย ไปเลยพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่เบิ่งคลิปแล้วค่ะ